เอาแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผม RedHoodX กันอีกแล้วนั่นเองนะครับผม วันนี้อยู่กับผมเรดกับในเกม Roblox ในแบบ Anime Last Stand นั่นเอง ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนตัวอัปเดต1นะครับผม ตอนนี้ก็น่าจะปล่อยมาแบบน่าจะครบแล้วแหละ ถ้าให้เดานะครับ เพราะว่าอันนี้ก็รอให้มันปล่อยเต็มที่ก่อนเรามาพูดกันทีละอย่างเลยนะผม อย่างแรกก็คือในส่วนตัว quest นะครับ ได้มีการ add quest เพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยก็คือ permanent นะครับผม การทำ damage การ summon แล้วก็จำนวน kill นะครับผมให้เราฟาร์มเพชรได้ง่ายขึ้นแล้วก็ฟาร์ม reroll ได้ด้วยนะครับผมทำครบ5 quest มั้งของ quest นั้นจะได้1 reroll นะครับผมประมาณนี้เอาไว้สุ่ม reroll กันได้นะครับ ก็อย่างน้อยก็เป็นอีกหนึ่งหนทางที่หา reroll ได้เนาะ ประมาณนี้ครับผมอย่างต่อมาก็ในส่วนของตัว map นะครับผมก็จะมีในส่วนตัว map lobby ที่มีการเปลี่ยนใหม่พร้อมกับเพลง โอเคประมาณนี้เพลงมีการเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับผมก็มีเพลงใหม่ๆมาแล้วก็ map Desert Village นะครับผมก็มีการเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวจะเข้าตอนท้ายๆคลิปให้ดูแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปอย่างต่อไปเลยนะครับผมก็คือในส่วนตัว unit อันนี้น่าพูดถึงกันมากๆเลยก็คือตัวละครใหม่นะครับผมอย่างแรกเลยมีในส่วนตัว Celestial 2ตัวครับผมตัวแรกมาจากการสุ่ม banner นะครับก็คือในส่วนตัว Night King หรือคือ Saber นั่นเองตัวนี้นะครับผม ประมาณนี้ค่อนข้างที่จะจ้าบเอาเรื่องอยู่นะประมาณนี้นะครับผม Celestial Night King นะครับผมตัวที่2นะครับมาจากการ Evo จาก Gojo Mythic นะครับ Evo เป็น Celestial ก็คือ Gojo ร่างถอดผ้าปิดตานะครับผม Strongest Sorcerer Unmasked นะครับผมเป็น Celestial เหมือนกัน และตัวที่3นะครับผมเป็น Mythic ตัวใหม่นะครับผม J Not นะครับผมสุ่มจาก banner ได้เลยนะครับตัวนี้ นี่ J Not เป็น Mythic นะครับก็ค่อนข้างที่จะเจ๋งใช้ได้เลยนะและตัวที่4นะครับผมตอนนี้มีการเอาเข้ามาใน banner 2เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนแรกก็คือยังไม่เข้ามาเพิ่งเอาเข้ามาสดๆร้อนๆเลยแต่ว่าโอกาสออกยากก็คือถ้าใครดวงดีก็โชคดีไปเพราะมันคือมาร์ชตามรูปเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับผมปิงมาร์ชเป็นตัวระดับ Secret นั่นเองสุ่มจาก banner 2นะครับผมเดี๋ยวผมว่าไปแป๊บหนึ่งมันจะไม่มีอัตราการได้นะครับก็น่าจะคล้ายๆกับลูลูใน Anime Adventure นะเนี่ย ไม่มีการเขียนบอกนะครับแต่ว่าโอกาสออกถ้ามีคนเดาๆกันน่าจะเป็น1ในหมื่นนะครับผมเป็นตัวระดับ Secret ตัวแรกของเกมนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งอาจจะยังหามารีวิวให้ไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวไว้ทำคลิป react ของต่างชาติให้ดูแล้วกันถ้ามันจำเป็นต้องทำนะโอเคประมาณนี้ก็ลองไปสุ่มหากันได้นะครับผมและอย่างต่อมานะครับผมก็คือในส่วนตัวโค้ดซึ่งมีโค้ดมาใหม่ทั้งหมด4โค้ดนะครับแต่ว่าขอย้ำว่าโค้ดแรกอาจจะใช้ไม่ได้นะครับโค้ดนี้เพราะว่าเหมือนจะหมดอายุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะมันมาอันแรกเลยแล้วก็ไม่ใช่หมดอายุแล้วแล้วก็โค้ดที่ใช้ได้อยู่ตอนนี้จะมีส่ง thank you for 25M visit นะครับ oh my god นะแล้วก็โค้ดต่อไปก็จะเป็นในส่วนตัว 200,000K member insane ตกใจนะครับผมต้องตกใจด้วยนะแล้วก็โค้ดสุดท้ายนะครับผมก็ในส่วนของตัว 50,000 favorite แล้วก็ตกใจ3อันนะครับผมประมาณนี้จะได้25 reroll แล้วก็เพชรประมาณ 4-5 พันน่าจะไม่มั่นใจก็คือได้ที่ reroll มาใช้นั่นเองนะครับผมก็สามารถใช้โค้ดแล้วก็ไปสุ่มกันได้นะครับผมโอเคอันนี้ก็คือในส่วนตัวอัปเดต1นะครับแล้วก็มีในส่วนตัว trait ก็คือนิสัยมีการ buff nerf มาใหม่นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตวิ่งพาไปดูตรงนู้นก่อนแล้วกันเทคนิคนี้นะครับผมนี่ ปุ๊บ จะมีอย่างแรกในส่วนตัว Vulture โดน nerf นะครับผม อันนี้มีการโดน nerf ปรับบางส่วนออกหรืออะไรก็ถ้าใครจำได้จะรู้นะครับผม อย่างต่อมาคือ Cosmic นะครับผมโดน buff เพิ่มมาเป็น 15% จากตอนแรกอย่างละ 10 มันเป็น 15 10 15 นะครับปัจจุบัน ต่อมาเป็นการ rebalance นะผมของตัว Demigod นะ ตัวนี้มีการปรับมาใหม่เป็น 25% damage แล้วก็ลบ 5% อะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ All Seeing Eye นะครับผมโดน buff นะครับนี่มี stat อะไรเยอะขึ้นเยอะเลย อย่างต่อมาก็คือ Entrepreneur นะครับผมตัวนี้ก็มีการเพิ่ม buff เข้ามานะครับผมนี้ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับจะเป็นในส่วนตัวอวตารก็มีการโดน buff มาเยอะมากเลยแต่ว่าผมไม่มีรูปไว้เดี๋ยวผมหารูปได้จะมาขึ้นให้ดูแล้วกันนะครับผมแต่ว่าคร่าวๆคือโดน buff มาเยอะแล้วก็มี skill tree อันใหม่นะคะเอง อาจจะต้องเรียกว่าเป็นที่ reroll ดีกว่าเนาะปุ๊บนี่ด้านขวาจะมี reset tree นะครับผมเป็นต้นไม้เอาไว้ reset ไอตัวที่เราอัพไปนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่รู้วิธีได้มานะว่าหาจากไหนนะครับผมและอย่างต่อมาอย่างสุดท้ายนะครับผมในส่วนของตัว bundle ก็คือเดี๋ยวมันจะมี shop ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวจะมี 100 reroll package กับมี bundle มาขายแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เพิ่มเข้ามาต้องรอสักพักมันน่าจะทยอยเข้ามาให้ทีหลังนั่นเองนะครับผมแล้วก็ส่วนของจิปาถะก็คือตัวละครจะมีการ buff nerf ก็อันนี้มันจะไม่มีข้อมูลรายละเอียดนะครับแต่ว่าคนที่เล่นอยู่เนี่ยจะสามารถดูออกได้อย่างเช่นของผมจะเป็นในส่วนตัวอุนคิโดรา Overlord ตอนแรกมัน damage 400,000ตอนนี้เหลือ 200,000นะครับถ้าอัพตันนะก็คือจะมีการ buff nerf ของบางตัวแล้วก็ราคาในการวางปรับลงนะอะไรอย่างนี้อย่างเช่นตัวสุคุนะจากตอนแรกเมื่อก่อนมันวาง 2-3 พันบ้าตอนนี้ก็เหลือ 1,750 อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็มีการปรับเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆนะครับผมแล้วก็ของ drop สำหรับ EVO โกโจนะครับผมเพราะว่าโกโจมัน EVO ได้ใช่ไหมล่ะก็ของ drop มันนะครับก็จะมีในส่วนของมาใหม่นะสองอย่างก็คือ ดวงตา Six Eye กับ Spirit Shard นะครับผมซึ่งได้จาก challenge เหมือนกันนั่นเองนะครับผม สองชิ้นมาใหม่นะอันนี้นะครับผม ประมาณนี้ หากทุกคนคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกใต้ล่างได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูในส่วนตัว map ใหม่ก่อนละกัน map story map ใหม่นะครับผมก็คือด่านเดิมรีเมคใหม่นะเรียกไหม revamp ใหม่นี่นะครับผม Let's go เลยนะครับผมไปกันเลยโอเคเราก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่นะครับตามที่เห็นนะ map จะมีการเปลี่ยนมาใหม่นะครับถ้าเมื่อก่อนที่ใครเข้ามาเล่น map มันจะไม่ใช่แบบเนี้ยถ้าที่จำได้นะอันนี้ก็เปลี่ยนใหม่ค่อนข้างที่จะกว้างแต่ก็มีบ้านอะไรเต็มไปหมดจนที่วางก็จะลำบากนิดนึง แบบใหม่นะครับผมแล้วก็มีดนตรีในแบบนี้น่าจะอันใหม่เหมือนกัน ค่อนข้างรุนระทึกแต่ผมขออนุญาตปิดแล้วกัน <laughs> กลัวลิขสิทธิ์คร่าวๆประมาณนี้นะผมในส่วนตัวอัปเดตนี้ก็ถือว่าใช้ได้ไว้เดี๋ยวตัวละครที่เหลือหรือตัวละครใหม่ๆผมจะเอามารีวิวตอนมันเวลตันนะครับผมบางตัวอาจจะรีวิวแบบ Overlord ส่วนตัว secret นี่ขออนุญาตรอดูก่อนว่าจะสุ่มได้ไหมหรือว่าจะหา ID มารีวิวได้หรือเปล่านั่นเองนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนซาโยนบาซาราไฮโยนะครับแล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็วแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
お家の中には私だけの秘密の楽園。部屋着に着替えて YouTube BGM にカップラーメン食べてイベント走り切るんだ。お風呂に入って尺数えて。